โอ้โห ไอ้ที่กินก็กินนะ เรียบ กินกันเต็ม ไอ้ที่กินก็กินกันเต็ม แพะแกะครับผม กินกันเต็ม ไอ้ที่ไม่กินก็พักผ่อนขึ้นบ้าน บ่ายๆ นี่ออกแปลงหญ้านะ กินกระถินให้หมดก่อน ไม่ได้อ้อนหรอก พาลูกกินน้ำ แกะแม่ซันต้านะครับผมเนาะ พ่อดับเบิลร้อยทับ น้ำใส่ถังไว้นะครับผม เดินกินกันเอง นี่แพะ นี่แกะนะครับผม แต่หลายท่านไม่เข้าใจนะครับ นมแม่อีกแล้ว แกะส่วนมากให้ลูกตัวเดียวนะครับผม แต่แฝดก็มีแต่มีน้อยนะครับ แฝดก็มีแต่มีน้อย ตัวนี้กินนมเก่ง นี่ไม่กี่วันเอง ให้ไปดูดิ ไม่ลงกันสักที กินอิ่มกันแล้วไม่ยอมลง ทางขึ้นโรงเรือนเรา โอ้โห นอนสบายก็มี มีฟางดึงกินเอา ดูพ่อพันธุ์เรา ร้อยดับเบิลนะครับผม ไม่ลงกันเหรอ หรือรอไปกินหญ้า นี่กินกระถินอิ่มมาชุดหนึ่งนะ กินอิ่มมารอบหนึ่งแล้ว รอลงไปกินหญ้านะครับ โอ้โห จุดที่กินข้างล่างก็มี เด็กๆ ลูกแฝดครับผม แฝดโตแล้วนะครับ ลูกแกะนะครับผม แฝดเหมือนกัน โตแล้วอ่ะ เลี้ยงลูกดี นมดีเหมือนกันนะครับ แม่นี้ ไม่ใช่แม่แฝดนะ แกะแฝดเหมือนกันนะครับ นมสองเต้าเหมือนกับแพะ แกะก็แฝด ลูกแฝด โตแล้ว ตัวผู้นะครับผม อนาคตพ่อพันธุ์ เกิดจากพ่อร้อยดับเบิลนะครับผม อ่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ